สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวอาเซียน ภาษาไทยอีสานไม่ใช่ภาษาลาว แต่อยู่ในกลุ่มตระกูลภาษาไตกะได นักวิชาการด้านภาษาชาวตะวันตกได้อธิบายว่า ภาษาไทยอีสานไม่ใช่ภาษาลาว แต่อยู่ในกลุ่มตระกูลภาษาไตกะได เช่นเดียวกับภาษาไทยสยามไทยล้านนาไทยใต้และภาษาไตอาหมประเทศอินเดีย ภาษาไตจ้วงไต12ปันนาประเทศจีน ภาษาไตลาวไตลื้อไตเขินไตยวนไตดำประเทศลาวเมียนมาและเวียดนาม ในช่อง YouTube นักวิชาการด้านภาษาชาวตะวันตกก็มีชาวอาเซียนได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นคนลาวมักจะเคลมว่าคนไทยอีสานใช้ภาษาลาวซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่ คนลาวใช้ภาษาตระกูลไตกระไดเหมือนกับคนไทยอีสานและชาติพันธุ์ไตทั้งหลายต่างกันแค่สำเนียง คนลาวไม่ใช่เจ้าของภาษาไตกระได ในช่อง YouTube นักวิชาการด้านภาษาชาวตะวันตกก็มีชาวอาเซียนได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวอาเซียนท่านแรกครับ คิดว่าถ้าคนลาวเคลมคนไทยอีสานใช้ภาษาลาวได้สำเร็จ ต่อไปก็จะเคลมไตอาหุมในประเทศอินเดียของฉันไตจ้วงไต12ปันนาในจีน และไตลื้อไตเขินไตยวนไตดำในเมียนมาและเวียดนามใช้ภาษาลาวด้วย ท่านต่อไปครับ ดีนะที่คนเขมรอย่างฉันมีภาษาเป็นของตัวเอง ไม่อย่างนั้นคงจะถูกเคลมหาว่าใช้ภาษาของคนอื่นเหมือนคนไทยอีสาน แนะนำคนลาวที่อ้างว่าคนไทยอีสานใช้ภาษาลาวให้ไปศึกษาหาข้อมูลให้เข้าใจก่อนนะ ท่านต่อไปครับ สหภาพเมียนมาในรัฐฉานประชากรเกิน 80% พูดภาษาตระกูลไตกระได ไม่ว่าจะเป็นไตลื้อหรือไตใหญ่อย่างฉัน มันไม่ถูกต้องถ้าคนลาวจ้างว่าคนไทยอีสานใช้ภาษาลาว เพราะคนลาวและคนไทยอีสานใช้ภาษาตระกูลไตกระไดร่วมกัน ท่านต่อไปครับ ในฐานะคนลาวเชื่อนักวิชาการลาวที่มีความรู้ความชำนาญในด้านประวัติศาสตร์ลาวไทย ที่ได้อธิบายชัดเจนว่าภาษาที่คนไทยอีสานใช้กันนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นภาษาลาว แค่สำเนียงมันเปลี่ยนไปตามวิวัฒนาการเท่านั้น จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แนะนำพวกเราคนลาวไม่ต้องไปเคลมว่าคนไทยอีสานใช้ภาษาลาว ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงแต่คนไทยอีสานเขาก็ไม่ยอมรับ เพราะตราบใดที่ประเทศลาวยังด้อยพัฒนาอยู่อย่างนี้ คนไทยอีสานเขาก็ไม่อยากนับญาติด้วย ท่านต่อไปครับ เรื่องการศึกษายังเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคนลาว ทำไมไม่ศึกษาให้มันละเอียดและเข้าใจก่อน ในฐานะคนอินเดียขอบอกว่าชาติพันธุ์ไตอาหุมใช้ตระกูลภาษาไตกระไดเช่นเดียวกันกับคนไทยอีสานไม่ใช่ภาษาลาว ท่านต่อไปครับ ในฐานะคนลาวกล้าพูดได้เลยว่าลาวไทยคือพี่น้องกัน ถึงแม้จะมีคนลาวและคนไทยบางกลุ่มที่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันหายไป แต่ก็เป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นสำหรับฉันและคนลาวส่วนใหญ่ไทยคือญาติเพราะเราใช้ภาษาร่วมกัน ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์เรียนคณะครุศาสตร์ภาษาไทย คิดว่าอนาคตภาษาไทยจะเป็นภาษาหลักของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนบน ประเทศไทยลาวและบางส่วนของเมียนมาเวียดนามใช้ภาษาตระกูลไตกระได ท่านต่อไปครับ คนลาวมักจะเคลมว่าคนไทยอีสานใช้ภาษาลาวซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่ เพราะคนไทยอีสานคนลาวและคนไตลื้อในเมียนมาอย่างฉันใช้ภาษาตระกูลไตกระไดเหมือนกัน คนลาวไม่ใช่เจ้าของภาษาไตกระได จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คนลาวใช้ภาษาไตกระไดสำเนียงแบบคนลาวก็เลยเรียกเป็นภาษาลาว ส่วนคนไทยอีสานก็ใช้ภาษาไตกระไดสำเนียงแบบคนไทยอีสานก็เลยเรียกเป็นภาษาไทยอีสาน ซึ่งก็เหมือนกับทุกชาติพันธุ์ไตที่ใช้ตระกูลภาษาไตกระไดนั่นแหละ ท่านต่อไปครับ ความจริงคนลาวส่วนใหญ่ฉันด้วยไม่มีปัญหากับเรื่องภาษา มันก็มีแต่นักวิชาการลาวเท่านั้นแหละที่พยายามปั่นเสี้ยมให้คนลาวกับคนไทยอีสานทะเลาะกัน และมันก็มีคนลาวบางกลุ่มที่ยอมโง่ไปกับนักวิชาการลาวด้วย ท่านต่อไปครับ ภาษาลาวภาษาไทยอีสานและภาษาไตดำเวียดนามของฉันจัดอยู่ในกลุ่มภาษาตระกูลไตกระได อาจจะมีสำเนียงและศัพท์บางคำที่แตกต่างกันบ้างแต่ก็สามารถสื่อสารกันได้ ดังนั้นจะบอกว่าคนไทยอีสานใช้ภาษาลาวก็คงไม่ได้ ท่านต่อไปครับ ขอแย้งในฐานะคนลาวต้องบอกว่าคนไทยอีสานใช้ภาษาลาว เพราะในอดีตภาคอีสานเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านช้าง ซึ่งมันก็รวมไปถึงประเพณีศิลปะและวัฒนธรรมของคนไทยอีสานด้วยที่เป็นของลาว ท่านต่อไปครับ มันก็เหมือนภาษามาลายูที่ใช้กันแพร่หลายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนล่าง เช่นอินโดนีเซียประเทศของฉันและมาเลเซีย ถ้ามาเลเซียเคลมว่าอินโดนีเซียใช้ภาษามาเลเซียก็คงต้องเกิดข้อพิพาทแน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ดังนั้นคนลาวจะเคลมว่าคนไทยอีสานใช้ภาษาลาวไม่ได้ เพราะเป็นภาษาไตกระไดที่ใช้กันแพร่หลายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนบน ในฐานะคนอินโดนีเซียก็ไม่เห็นด้วยกับการที่คนลาวจะเคลมแบบนี้ ท่านต่อไปครับ ขอพูดในฐานะคนสิงคโปร์ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพได้เดินทางไปทำงานในประเทศลาวบ่อยครั้ง สังเกตว่าคนลาวที่อยู่เวียงจันทร์เสพสื่อบันเทิงและข่าวสารไทย จนสามารถพูดภาษาไทยได้แต่การออกเสียงอาจจะมีเพี้ยนบ้าง ท่านต่อไปครับ ในฐานะคนลาวถือว่าคนไทยเป็นญาติพี่น้องเพราะภาษาประเพณีและวัฒนธรรมใกล้เคียงกัน ชาวตะวันตกมักจะเปรียบเทียบคนไทยกับคนฟิลิปปินส์เหมือนกัน เหมือนคนลาวบางกลุ่มที่บอกว่าคนลาวเป็นพี่น้องกับคนเวียดนาม ท่านต่อไปครับ คนลาวคนไทยอีสานและคนไตใหญ่ในรัฐฉานอย่างฉัน สามารถสื่อสารกันได้โดยไม่ต้องใช้ล่ามแปลเพราะพวกเราใช้ภาษาตระกูลไตกระไดเหมือนกัน แต่ถ้าจะบอกว่าคนไทยอีสานใช้ภาษาลาวมันก็คงไม่ถูกต้อง ท่านต่อไปครับ งั้นคนชาติพันธุ์ไตดำที่อยู่ภาคตะวันตกประเทศเวียดนามของฉันก็ใช้ภาษาลาวด้วยใช่ไหม คนลาวโง่มากถ้าจะเคลมอย่างนี้ เพราะคนชาติพันธุ์ไตดำและคนไทยอีสานใช้ภาษาตระกูลไตกระไดไม่ใช่ภาษาลาวเข้าใจด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ในความเป็นจริงคนชาติพันธุ์ไตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนทั้งหมดใช้ภาษาตระกูลไตกระได ซึ่งสำเนียงจะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละชาติพันธุ์ คนไทยอีสานคนลาวและคนไตดำในประเทศเวียดนามของพวกเราก็เช่นกัน ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นคนฮ่องกงชอบประเทศไทยมากเรียนภาษาไทยจนสามารถพูดอ่านเขียนภาษาไทยได้ เวลาไปเที่ยวประเทศไทยก็จะไปประเทศลาวด้วย เพราะไม่มีปัญหาเรื่องภาษาคนลาวสามารถฟังและพูดภาษาไทยได้ ท่านต่อไปครับ ในประเทศเวียดนามมีสถาบันสอนภาษาไทยเยอะมาก คนเวียดนามที่จะเรียนภาษาไทยก็ต้องจ่ายเงินเรียน ส่วนคนลาวโชคดีไม่ต้องเสียเงินเพราะเสพสื่อบันเทิงและข่าวสารไทยตั้งแต่เด็กก็เลยพูดภาษาไทยได้ ท่านต่อไปครับ คิดว่าถ้าคนไทยอีสานยอมรับว่าตัวเองใช้ภาษาลาวก็อาจจะถูกกล่าวหาว่าขายชาติ เหมือนกับฉันคนลาวที่พูดภาษาไทยกลางแล้วถูกกล่าวหาว่าขายชาติ เลยทำให้คนไทยอีสานไม่ยอมรับว่าตัวเองใช้ภาษาลาวก็ได้ ท่านต่อไปครับ ภาษาลาวก็เป็นของคนลาวส่วนภาษาไทยอีสานก็เป็นของคนไทยอีสาน ต้องเข้าใจว่าทั้งสองภาษานี้มีรากเหง้ามาจากภาษาตระกูลไตกระไดเหมือนกัน ก็เลยทำให้มีส่วนคล้ายกันมากเหมือนฉันคนอินโดนีเซียกับคนมาเลเซียนั่นแหละ ทัศนคติของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายครับ ภาษาที่คนชาติพันธุ์ไตใช้คือภาษาไตกระไดแค่เรียกตามชาติพันธุ์ที่ใช้เท่านั้น เช่นภาษาไตใหญ่ของฉันภาษาลาวและภาษาไทยอีสานเป็นต้น ดังนั้นจะบอกว่าคนไทยอีสานใช้ภาษาลาวไม่ได้ต้องบอกว่าใช้ภาษาไตกระไดถึงจะถูกต้อง นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวอาเซียน ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งอาเซียนครับ